เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผ่านไปยัง ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ ก็มีความยินดีนะครับที่วันนี้ได้มา รับฟังข้อคิดเห็นของท่านสมาชิกทั้งสองฝ่ายฝ่ายรัฐบาล นะครับแล้วก็ฝ่ายค้านด้วย นะครับก็เป็นโอกาสดีที่จะมาตอบข้อสงสัย นะครับหรือว่ามีประเด็นไหนที่ยังไม่ชัดเจนนะครับรัฐบาลก็จะพยายามตอบผมเชื่อว่ารัฐมนตรีทุกท่านก็พร้อมที่จะให้ความกระจ่างนะครับ หรือว่าถ้าเกิดท่านมีคำข้อเสนอแนะซึ่งผมเชื่อว่า จะมีแน่นอนแล้วก็คงเป็นคำเสนอแนะที่ บางอันก็ก็คงจะนำไปปฏิบัติได้เป็นรูปธรรมนะครับก็ ยินดีครับที่จะมารับฟังวันนี้แล้วก็จะให้เวลา สองวันที่พวกท่าน จะได้มีการพูดคุยนะครับกันอย่างสร้างสรรค์แล้วก็ ทำให้พี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่ได้ได้รับข้อเท็จจริงนะครับที่ถูกต้องนะครับเมื่อกี้ท่านก็ เริ่มต้นมาก็ พูดแรงพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สิ้นหวังล้มเหลวนะครับไม่โปร่งใสนะครับไม่ปฏิรูปนะครับถอยหลังวกวนปิดบัง นะครับ ทำลายนะครับแต่ว่ามันก็มีอีกอีกอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมีหวังสำเร็จนะครับสิทธิ พัฒนาแทนที่จะเป็นปฏิรูปนะครับ ต่างๆเหล่านี้ถอยหลังก้าวหน้าวกวนเราก็เดินหน้าไปนะครับปิดบังเราก็มีความโปร่งใสนะครับผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่าหลายๆอย่างที่รัฐบาลนี้ทำอยู่ก็ก็พยายามทำให้ เป็นเรื่องของบวกเป็นเรื่องของอนาคตเป็นเรื่องของแสงสว่างที่พี่น้องประชาชนจะได้เห็น นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดท่านยังมีข้อกังขาอยู่เรื่องของการปิดบังไม่โปร่งใสไม่สำเร็จถดถอยก็บอกมานะครับผมเชื่อว่ารัฐมนตรีทุกท่านในที่นี้ พร้อมที่จะชี้แจงนะครับจากการที่เราทำงานมาหกเดือนนะครับแล้วก็ มีการอนุมัติเรื่องงบประมาณไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเราเองเราเองเราก็มั่นใจครับว่าเราทำงานด้วยความซื่อสัตย์โปร่งใส เอาประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับแล้วก็พร้อมให้ความกระจ่างกับท่านสมาชิกที่ยังมีความ ไม่เข้าใจนะครับกับเรื่องเหล่านี้นะครับท่านก็พูดมาหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สินเองไม่มีการ บริหารจัดการเราเองเราก็มีการ ตั้งคณะทำงานเข้ามาดูแลเรื่องหนี้นอกระบบนะครับหนี้หนี้เกษตรกรก็มีการพักหนี้ไป ก็มันมีการเพิกเฉย หรือว่าไม่ได้ดูแลพี่น้องเกษตรกรนะครับเรื่องของพลังงานเราก็มีการ ดูแลเรื่องของราคาเบนซิน ราคาค่าไฟนะครับราคาค่าน้ำมันดีเซลด้วยเหมือนกันซึ่งก็จะดูแลกันต่อไปก็จะมีขั้นตอนในการที่จะทำกันต่อไปนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้เพิกเฉยหรือว่านิ่งนอนใจแล้วก็ไม่ได้ให้ ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนในแง่ของค่าใช้จ่ายที่มันสูงขึ้นมาเราตระหนักดีถึงเรื่องนี้ครับนะครับ เรื่องของยาเสพติดก็มีการทำงานกันอย่าง ชัดเจนมีคณะทำงานที่มี ประกอบด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงสาธารณสุขนะครับกระบวนการยุติธรรมต่างๆนะครับไตรมาสสี่ปีที่แล้ว เราก็มีการจับยาบ้าได้มากกว่า ปีก่อนนั้นทั้งปีนะครับก็เป็นหนึ่งใน ข้อพิสูจน์ว่าเราเราได้มีการทำงานและมีการกวดขันเรื่องนี้ อย่างดีนะครับการเรื่องของการท่องเที่ยวที่ทำให้พี่น้องประชาชนได้มีรายได้เข้ากระเป๋ามากยิ่งขึ้นก็มีการทำอีกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ วีซ่าฟรีของประชาชนคนจีนนะครับซึ่งถ้าเกิดท่านจำได้เดือน กันยายนที่หลังจากเข้ารับตำแหน่งได้อาทิตย์เดียวผมก็มีการประกาศให้ฟรีวีซ่าจีนนะครับทางนี้ก็มีการต่อว่ามาว่าเอ๊ะเราทำให้ฝ่ายเดียวแล้วอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะให้หรือเปล่านะครับวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานะครับก็มีการพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าวีซ่าฟรีทั้งสองประเทศก็ได้มีการเดินหน้าไปนะครับทำให้การค้าระหว่างประเทศนักธุรกิจนักท่องเที่ยวเดินทางไปมาหาสู่กันได้ดีขึ้นนะครับทำให้จำนวนท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมาก มากขึ้นนะครับอย่างเยอะเยอะมากในแง่ของเปอร์เซ็นต์ที่มันสูงขึ้นมานะครับโรงแรมก็มีการเข้า book นะครับร้านอาหารก็มีการเข้าจองและมีการจับจ่ายใช้สอยเงินอย่างมากขึ้นนะครับแล้วประเทศต่างๆก็จะมีการยกระดับกันต่อไปนะครับท่านรัฐมนตรี ต่างประเทศท่านรองนายกเองท่านก็เดินทางไปทุกๆประเทศเพื่อมีการพยายามที่จะทำให้พาสปอร์ตไทยมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นแต่แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับผมเชื่อว่าทุกท่านทราบดีอยู่ว่าเรื่องเหล่านี้ก็ต้องใช้เวลา นะครับแต่ว่าการพัฒนา ในเรื่องนี้ก็เป็นไปในทางที่ดีนะครับแล้วก็แล้วก็พี่น้องประชาชนก็ได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับ เรื่องของรายได้ของพี่น้องเกษตรกรซึ่งมีหลายซึ่งมีอยู่หลายสิบล้านคนเราตระหนักดีครับ เรามีสสอยู่สามร้อยสิบสี่เสียงนะครับซึ่งทุกคนเองก็เอาพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้ง รัฐบาลเองก็รับฟังข้อคิดเห็นจากท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านเกี่ยวกับเรื่องรายได้ของเกษตรกร นะครับ ท่านลองคิดดูนะครับราคายางนะครับขึ้นไปจากสามสิบสี่บาทสี่สิบบาทต่อกิโลไปถึงเกือบร้อยบาทละ นะครับราคาข้าวก็สูงนะครับพืชผลอื่นๆก็ดีนะครับไม่มีการมาประท้วงไม่มีการมา ขอร้องให้รัฐบาลช่วยเหลือเพราะว่าอะไรเพราะเรามีการเปิดตลาด ท่านรัฐมนตรีพาณิชย์เอง ซึ่งกำกับดูแลเรื่องนี้อยู่ก็มีการเดินทางไปต่างประเทศไปเปิดตลาดใหม่มีการเรียกประชุมทูตพาณิชย์กำหนด เค พี ไอ หรือหรือตัววัดที่ชัดเจนว่าต้องทำอะไรกันบ้างต้องขายของอะไรกันบ้าง นะครับตอนเดือนพฤศจิกายนซึ่งก็ไม่เคยมีการกระทำอย่างนี้เกิดขึ้นมาก่อนในอดีตเรียกทูตพาณิชย์นะครับแล้วเอกอัครราชทูตประจำประเทศต่างๆมาทำงานกันอย่างบูรณาการนะครับเพื่อให้ ราคาพืชผลราคาสินค้าไทยที่ไปขายต่างประเทศดีขึ้นมีการเปิดตลาดใหม่ๆมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นผลระยะสั้นซึ่งเราซึ่งเราได้ได้ทำมานะครับเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับรัฐบาลนี้ก็มีการเสนอนะครับ เข้าสภาพรบอากาศสะอาดนะครับที่ผ่านมาถึงแม้ว่า ในอดีต หรือในปัจจุบันเนี่ย จังหวัดเชียงใหม่ก็ยังมีปริมาณฝุ่นที่สูงติดอันดับโลกอยู่แต่ถ้าเกิดท่านเปรียบเทียบดูระหว่างปีที่ผ่านมากับปีนี้เนี่ยจำนวนฮอตสปอตออกต่างๆเนี่ยก็ลดลงไปอย่างมากนะครับเราก็ไม่ยิ่งหย่อนในการในการที่เราจะทำงานต่อไปเรื่องเหล่านี้เราให้ความสำคัญกับสิทธิพื้นฐานของพี่น้องประชาชน ทุกๆคนครับ เรื่องของการ ที่เราไปมีตัวตนในเวทีโลก นะครับแน่นอนครับพวกท่านก็บอกอยู่แล้วผมเดินทางไปต่างประเทศบ่อยนะครับแต่ว่า ก็ขอชี้แจงนะครับว่าจากสิบกว่าครั้งนี่ก็เกือบเกือบครึ่งหนึ่งอ่ะ เป็น เรื่องที่เราควรต้องไปนะครับเป็นเรื่องของอาเซียนนะครับเป็นเรื่องของประจำที่มีการประชุมประจำกันอยู่แล้วแล้วเราเองเราก็เป็นน้องใหม่นะครับเป็นผู้นำที่เพิ่งได้รับการเข้าสู่ตำแหน่งก็ต้องมีการไปพบปะพูดคุยแล้วก็ไป แลกเปลี่ยนนโยบายซึ่งกันและกันเพื่อที่จะให้ประเทศไทยมีตัวตนในเวทีโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ World Economic Forum เองที่มีขึ้นในเดือน มกราคมที่ผ่านมาเราไม่มีผู้นำเดินทางไปสิบสองปีแล้วครับสิบสองปี นะครับ มีติ้งแต่ละอันก็เต็มไปด้วยคุณภาพเต็มไปด้วยขั้นตอนต่อไปที่เราสามารถนำมา ให้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ทุกคนได้นะครับการเจรจาเรื่อง เอฟ ที เอ เองก็มีผลสำฤทธิ์ไปแล้วแล้วก็กำลังเดินหน้าต่อไปอย่างต่อเนื่องเพื่อทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนดีขึ้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับแล้วเรื่องของแปด pillar ที่ที่อธิบายไปเมื่อสัก สามสี่ อาทิตย์ที่ผ่านมาเรื่องของการอัปเกรด Aviation Hub เมื่อวานนี้ก็มีการประกาศไปเรื่องแผนงานของการท่องเที่ยวนะครับเรื่องของ Financial Center นะครับเรื่องของ Wellness ต่างๆเหล่านี้ก็กำลังจะทยอยออกมานะครับแต่ว่า ต้องใช้เวลาครับ เราเพิ่งเข้ามาบริหารจัดการประเทศแค่เป็นแค่เจ็ดเดือนเท่านั้นเองผมเชื่อว่าทุกท่านทำงานหนักรัฐมนตรีทุกท่านเองก็มีความปรารถนาดีกับพี่น้องประชาชนนะครับถ้าเกิดท่านมีข้อเสนอแนะอะไรดีๆก็ยินดีรับฟังครับถ้าเกิดมีข้อกล่าวหาอะไรก็ขอหลักฐานขอเหตุผลมานะครับเรื่องของกระบวนการยุติธรรมเรื่องของต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมเชื่อว่าประเทศไทยเราหลังจากที่มีการเลือกตั้งผ่านมาเนี่ยก็เรามีการก้าวหน้าไปสู่ประชาธิปไตยที่ดีขึ้นนะครับยินดีรับฟังยินดีรับข้อเสนอแนะจากท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับแล้วก็รัฐมนตรีทุกท่านก็พร้อมที่จะให้ความกระจ่างกับท่านสมาชิกทุกๆท่านในเรื่องทุกในทุกๆเรื่องแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องอะไรที่อย่างที่ผมเรียนว่าเป็นเรื่องของการกล่าวโทษหรือว่ากล่าวหาก็ขอ หลักฐานมาบ้างเราจะได้ไปทำงานกันได้นะครับขอบคุณครับ เรียนท่านประธานที่เคารพผ่านไปยังท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ ขอขอบคุณนะครับสำหรับช่วงเช้าแล้วก็บ่ายต้นๆที่มีการ อภิปรายกันอย่างแพร่หลายในข้อคิดเห็นต่างๆนะครับผมเองผมก็มาอยู่ที่นี้เมื่อตอนเช้าแล้วก็ไม่ได้ไปไหนครับย้าย ทำเนียบมาอยู่ที่นี่มานั่งทำงานอยู่หลังบัลลังก์นะครับก็ยังทำงานกันอยู่แล้วก็ คอยฟังไปด้วยนะครับถ้าตรงไหนผมคิดว่า คำแนะนำ หรือข้อคิดเห็นของท่านมีประโยชน์ผมก็จดนะครับแล้วก็อันไหนที่อยากจะมา ให้ความกระจ่าง ก็ จะออกมาตอบนะครับ เรื่องของการดึงดูดนักลงทุนต่างชาติเนี่ยนะครับทุกครั้งที่บินออกไป ต่างประเทศเนี่ย นะครับเป็นการเพื่อเปิดโอกาสนะครับและสร้างการลงทุนกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งผมมั่นใจครับว่าผลก็จะตามมาไม่มีหรอกครับที่นายกจะบินไปเหมือนกับแมลงวันนะครับและในขณะเดียวกันก็ไม่อยากเห็นว่าพนักงาน ฝ่ายค้านเนี่ยเป็นแมลงหวี่นะครับซึ่งคอยจะจ้องเล่นแต่การเมืองนะครับทั้งที่ทั้งที่รัฐบาลเองก็พยายามเดินหน้าอย่างเต็มที่ ขับเคลื่อนนโยบายต่างๆนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน เอาละครับแต่ก็ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันเราเรามั่นใจว่าเราไม่มีนะครับถ้ามีก็อย่างที่ เมื่อกี้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติบอกแล้วว่าก็ นำข้อมูลมานำหลักฐานมานะครับก็ยินดีที่จะ ที่จะโต้แย้งนะครับหรือให้ความกระจ่างได้นะครับ ยืนยันครับรัฐบาลก็ยังพร้อมที่จะ ทำงานเพื่อประชาชนต่อไปนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะครับเรื่องของการลงทุนเนี่ยผมก็มีการให้ประธานผู้แทนการค้าไทย กับท่านเลขา บี โอ ไอ ชี้แจง ต้องใช้คำว่าผลสำเร็จนะครับอย่างชัดเจน นะครับไปแล้วนะครับโดยที่ การติดตามงานต่อไปก็มีทางท่านทูตและคณะทำงานของแต่ละประเทศที่ผมไปเยี่ยมเยือนมา ตามงานให้แล้วก็มีการพูดคุยอย่างต่อเนื่องนะครับ เรื่องของการดึงดูดการลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเราไม่ใช่ว่าเอาแค่ธุรกิจเขาเข้ามาอย่างเดียวหรือเอาเม็ดเงินเขาเข้ามาอย่างเดียวหลายๆอย่าง ที่เราเห็นว่าเป็นสิ่งสำคัญเช่นการ upskill reskill การเทรน นะครับบัณฑิตเพิ่งจบใหม่หรือว่าวิศวกรของเราที่ยังต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับอุตสาหกรรมที่มีผลกำไรสูงนะครับอุตสาหกรรมไฮเทคดีๆเราก็ต้องมีการ ใส่เข้าไปในข้อตกลงในการที่จะมาลงทุนในประเทศของเราด้วยเพื่อให้ พี่น้องของเราได้มีการ ได้รับการเทรนหรือว่าการ ฝึกงานที่เหมาะสมทำให้เขาสามารถก้าวไปสู่โลกที่มีรายได้สูงขึ้นแล้วก็ กำไรสูงขึ้นด้วยนะครับ เรื่องที่บอกว่ายังไม่มี เห็นเม็ดเงินเข้ามาลงในลงลงทุนในตลาดจริงๆเลยเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดท่านทำงานจริงๆท่านก็รู้นะครับถ้าคนจะลงทุนห้าแสนล้านเป็นแสนล้านล้านเนี่ย ผมเชื่อว่าระยะเวลาหกเดือนที่ผ่านมานี้เนี่ย แน่นอนครับ รัฐบาลที่แล้วทำมาก็ เราก็มาสานต่อบางอันอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นบริษัท เอ ดับเบิลยู เอส ก็มีการลงทุนแล้ว นะครับของเราเองเรามีการติดต่อ Google Microsoft เอง ซึ่งจะลงทุนเป็นแสนล้านเนี่ย ต้องขอความกรุณานิดนึงว่าต้องใช้เวลาบ้างนะครับซึ่งเราก็มั่นใจว่า อย่างไรก็ตามทีสัญญาณที่เราเห็นมาเนี่ยเป็นบวกๆนะครับ อย่างไรก็ตามทีเรามีตัวเลขที่ชัดเจนนะครับใน คิว สี่ เนี่ยตั้งแต่ผมเข้ามารับตำแหน่งและได้เดินทางไปโปรโมทประเทศ ที่มีความแสดงเจตจำนงมาลงทุนในประเทศไทยเนี่ย มีเม็ดเงินเพิ่มมากขึ้นถึง สองจุดห้า เท่าเมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อน นะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ชัดเจนพิสูจน์ได้ นะครับตัวเลขเงินลงทุน ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาท ที่ท่านสมาชิกสงสัยเป็นตัวเลขที่ยื่นแผนเข้ามาแล้ว แต่เป็นตัวเลขที่จริงนะครับและยังมีอีกหลายบริษัทที่กำลังพูดคุยมีการพูดคุยถึงตัวเลขที่จริงนะครับไม่ใช่แค่เป็นตัวเลขที่จับต้องไม่ได้ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านอดใจนะครับผมเชื่อว่าอีกสองปีข้างหน้า เราจะเห็นเงินลงทุนเข้ามาในประเทศไทยอย่างมหาศาล นะครับผมใช้คำว่าสึนามิแห่งการลงทุน นะครับขอให้ท่านมั่นใจนะครับเพราะผมเองผมมั่นใจนะครับ การที่ บอกว่าผมลงไปขาย การลงทุนในประเทศไทยให้กับนักลงทุนต่างประเทศแล้วก็บอกไปว่าเศรษฐกิจวิกฤต ผมว่าเรื่องที่เราไป โฆษณาประเทศเนี่ย กับเรื่องที่เศรษฐกิจวิกฤตเนี่ยมัน คนละเรื่องกันนะครับเรื่องของ วิกฤตไม่วิกฤตเนี่ยเป็นเรื่องที่โต้เถียงกันไปนะครับแต่ว่าผมเรื่องเรื่องนึงที่เรา ไม่ต้องโต้เถียงกันเลยก็คือเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ ผมมั่นใจนะครับทุกท่านในที่นี้เนี่ย เรามีความมั่นใจนะครับว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยต้องเกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าเรามาถูกทางนะครับท่านอาจจะไม่คุ้นเคยเวลาเราทำ business development เนี่ยเราออกไปเชิญเชื้อเชิญใครเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเนี่ย เราต้องให้เขารู้ก่อนว่าเรามีศักยภาพ หรือ potential ถ้าเราไม่ออกไป เขาจะทราบได้ยังไงครับนะครับเรามีความพร้อมในทุกๆมิติ เรามีสิ่งดีที่ซ่อนเร้นอยู่เยอะ หรือ hidden gem นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประชากรที่มีคุณภาพ ไม่ว่าเป็นพลังงานสะอาด ที่เรามีศักยภาพสูงมากนะครับ ความสามารถในการเป็นศูนย์กลางทั้งการบินทั้งอาหารทั้งการท่องเที่ยว ค่าครองชีพที่เหมาะสม นะครับและแน่นอนถ้าเกิดจะมีการย้ายฐานการผลิตเข้ามา expat ก็ต้องเข้ามาเพราะฉะนั้นโรงเรียนนานาชาติ หรือว่าโรงพยาบาลระดับโลกของเราก็มีอยู่เยอะทำให้เขาสามารถสบายใจที่จะเข้ามาได้ ผมว่าสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดจุดยืนทางการต่างประเทศของเราที่มีความเป็นกลาง ทำให้หลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา อินเดียไต้หวันมีความสบายใจที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยนะครับตรงนี้ผมมั่นใจครับ ถ้าเกิดท่านไม่เชื่อผมก็ขอให้ท่านเชื่อในศักยภาพของประเทศ ที่ผมได้กล่าวกล่าวกล่าวเอ่ยมาในเบื้องต้นแล้วนะครับ อย่างท่านสมาชิก ได้เห็นแล้วนะครับสภาพปัจจุบัน กับศักยภาพที่เรามีเนี่ยมันยังมีแกลบเหลืออยู่เยอะมากเพราะนั้นเนี่ยการที่เราออกไปพูดคุย ออกไปนำหน่วยงานรัฐออกไปเชื้อเชิญให้เข้ามาลงทุนเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ ที่ท่านบอกมาบอกว่า รมวคลังซึ่งกับผมเองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังเนี่ยบอกว่าเป็นรมวที่โลกซิงโลกเซ็ง ผมคิดว่าไม่จริงหรอกครับเพราะว่าการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆของผมเนี่ย ผมมั่นใจครับผมจะเป็นรัฐมนตรีการคลัง ที่แก้จนให้กับพี่น้องประชาชน แต่ผมขอฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะครับว่าท่านอย่าเป็นฝ่ายค้านที่ทำให้โลกงงแล้วกันนะครับวันหนึ่งก็จะเป็นฝ่ายค้านอีกวันหนึ่งก็มีข่าวว่าจะขอเข้าร่วมรัฐบาลนะครับกลัวพี่น้องประชาชนจะจะงงมากกว่านะครับ ส่วนเรื่องของการจ้างงานนะครับ ตัวเลขผู้ว่างงานในไตรมาสสี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น คน ลดลงจากช่วงปีที่แล้ว ถึงร้อยละยี่สิบเก้าซึ่งมีผู้ว่างงานอยู่ นะฮะ สี่แสนหกหมื่นสองพัน คนทำให้อัตราว่างงานเหลือแค่เหลือแค่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ กำลังแรงงาน หรือจริงๆแล้วเกิดจะเรียกเป็น full employment นะครับ สำหรับสถานการณ์การว่างงานของบัณฑิตจบใหม่ในไตรมาสสี่ นะครับ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการว่างงานร้อยละ สี่จุดสี่ ลดลงจากปีที่แล้วซึ่งอยู่ที่ร้อยละ หกจุดหนึ่ง นะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สะท้อน ให้เห็นถึงตลาดแรงงานของบัณฑิตที่จบใหม่ มีสัญญาณที่ดีขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงปีที่ผ่านมา ที่ผมที่ผมชี้แจงไม่ได้บอกว่าเราทำหน้าที่ของเราเสร็จแล้ว นะครับแต่ผมเชื่อว่าเรามาที่ทางที่ดี นะครับแล้วก็พยายามทำต่อไปแล้วก็มั่นใจครับว่าแรงงานไทยก็จะดี ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆส่วนเรื่องของยางพาราผมว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรได้ให้ข้อมูลไปแล้วอย่างครบถ้วนนะครับผมก็ขอจะเสริมเล็กน้อยว่าที่ท่านพูดว่ารัฐบาลที่แล้วเนี่ย ขนาดปราบยาเถื่อนยางเถื่อนแล้วราคายังไม่ขึ้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าท่านไปปราบที่ไหนนะครับแต่ผมขอให้เห็นขอชี้แจงแล้วกันว่าวิธีการปราบของผมเนี่ย ผมไม่ได้คุยแค่ศุลกากร ผมไม่ได้คุยกับกับที่ กระทรวงเกษตร ความมั่นคง นะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการทหารบกซึ่งมีการทำงานกันอย่างใกล้ชิดมีการตรวจสอบกันอย่างใกล้ชิดจริงๆเพราะนั้นเนี่ยเรามั่นใจครับว่าจริงๆแล้วการที่เรา ปราบเรื่องยางเถื่อนเนี่ยมันมีผลที่มันชัดเจนจับต้องได้ ยางราคาขึ้นก็แน่นอนครับเพราะว่าเรา control supply ของยางอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั่วโลก ถ้าเกิดประเทศที่เป็นผู้นำในการส่งออกยาง นะครับที่ที่ที่ใช้จ่ายยางเนี่ยแล้วก็เราประกาศว่าเราจะมีการปราบยางเถื่อนอย่างชัดเจนเนี่ย แล้วผู้ซื้อเนี่ยมีความมั่นใจในรัฐบาลเนี่ยแน่นอนครับ supply ลด demand เพิ่มเพราะนั้นราคาก็ขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่บอกว่าราคายางขึ้นไม่ใช่เป็นอะไรที่เป็นอุบัติเหตุหรอกครับเป็นเรื่องของ รัฐบาลนี้ ในการทำงานอย่างบูรณาการร่วมกันกับทุกๆฝ่ายก็ขออนุญาตขอบคุณท่าน ผู้บัญชาการทหารบก รักษาการท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรแล้วก็กรมศุลกากรไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ ก็ยืนยันนะครับว่าจะทำต่อไปนะครับแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับคำแนะนำครับยืนยันครับ ตัวจริงเสียงจริงรัฐบาลเพื่อประชาชนครับขอบคุณครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผ่านไปยัง ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ ต่อข้อ ซักถามมาเกี่ยวกับเรื่องการแต่งตั้งข้าราชการในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ นะครับผมขอชี้แจงนะครับในฐานะนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็เป็นประธานกตร ไม่อาจใช้อำนาจในการแต่งตั้งโยกย้ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรวมทั้งในตำรวจลำดับรองลงมาได้เพียงลำพัง แต่หน้าที่และอำนาจเป็นของคณะกรรมการตำรวจแห่งชาติหรือเรียกว่ากตรเป็นการพิจารณาในรูปแบบ คณะบุคคลร่วมพิจารณา ในส่วนของผมเองในฐานะนายกรัฐมนตรีก็ไม่เคยใช้อำนาจใดครอบงำ สั่งการทั้งทางตรงและทางอ้อม ในการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจ การทำหน้าที่ในฐานะประธานก็เปิดกว้างให้คณะกรรมการอภิปราย รายชื่อที่แต่งตั้งอย่างทั่วถึง เปิดเผย ไม่มีการรวบรัดเร่งรีบ ยึดหลักนิติธรรม กับผมมีพยานหลักฐานว่าการประชุมแต่ละครั้งกับผมได้ให้อภิปรายกันอย่างกว้างขวาง ดังนั้นการที่จะกล่าวหาว่าผมชี้นำการสั่งการหรือครอบงำใดๆจึงเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องและเป็นเท็จ การแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจในระดับที่ต่ำลงมา ที่ต่ำกว่าผู้บัญชาการในแต่ละภาคก็เป็นเรื่องในแต่ละภาคที่จะมีการพิจารณา และนำเสนอต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเป็นไปตามกฎหมายซึ่งผมไม่เคยมีการมาชี้นำเพราะผมรู้และตระหนักดีว่าการให้ความเป็นธรรมในการแต่งตั้งผลลัพธ์จะเกิดแก่ประชาชนเพราะได้ตำรวจที่ดีประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข ขณะนี้แม้มีปัญหาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับผมก็ไม่เคยนิ่งเฉย พวกท่านจะได้เห็นว่ากับผมได้แก้ปัญหาทันที อาทิเช่นแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงส่วนเรื่องใดที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมกับผมก็ปล่อยให้กระบวนการยุติธรรม ดำเนินไปด้วยมีไม่มีการก้าวล่วงและให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่าย ในวันนี้รักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองก็ได้แถลงถึงการจัดดำเนินการกับข้าราชการตำรวจที่ปรากฏเป็นข่าว ซึ่งถือว่าเป็นกระบวนการตามกฎหมายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สุดท้ายนี้ผมขอยืนยันนะครับในฐานะนายกรัฐมนตรีและประธานกตร จะเร่งรีบแก้ไขและช่วยกอบกู้ ภาพพจน์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและจะกวดขันให้ราชการตำรวจแห่งชาติแก้ไขปัญหาสังคมที่มีอยู่ ดังจะได้เห็นได้จากกับผมได้เดินทางไปยังสำนักงาน ตำรวจตำรวจไซเบอร์หรือการกวดขันเรื่องยาเสพติดเรื่องยาบ้า วันนี้ก็มีการประชุมแบบบูรณาการหลายฝ่ายเพื่อแก้ปัญหาเรื่องยาบ้าและยาเสพติดที่ระบาดอยู่ ขอให้เชื่อมั่น ว่าถ้า ในตัวผมว่าถ้าท่านมีสิ่งใดจะเสนอแนะผมก็พร้อม รับไปปฏิบัติถ้าเป็นข้อเสนอแนะที่ดีดำเนินการให้เป็นประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชน ถ้าลูกน้องหรือใครก็ตามทีที่เกี่ยวข้อง นะครับก็ต้องถูกดำเนินการไปตามกฎหมาย นะครับ จิ้งจกทัก ก็อย่าไปจิ้งจกเลยครับผมว่าเอาหลักฐานมาเลยดีกว่านะครับเพราะผมพร้อมนะครับที่จะดำเนินการทุกอย่างตามกฎหมายครับขอบคุณครับ